ราศีมังกร
มาสิราศีมังกรละ
เนี่ยเวลาเขาพูดอย่างเงี้ยผมอะ ผมก็ต้องมาไอ้นั่นให้เขาอ่า
<laughs> ต้องอธิบายนะเออเพราะเรื่องนี้ไม่ได้เรื่องนี้ไม่ได้ครับ
อืม เพราะเพราะเพราะคนฟังเนี่ยมีผลไง
ครับ
ราศีมังกรเนี่ย
ฮะ
เวลาวันที่สิบสี่
ครับ
เมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกเนี่ย กรมการปกครองเขามาติดป้าย
ฮะ
ที่หน้าบ้านลุงตู่ ว่า บ้านนี้ไม่มีใครอยู่
บ้านนี้ไม่มีใครอยู่
บ้านนี้โลกาวินาศ
เจ้าของไม่อยู่
อ่า มันก็หมายถึงอะไรโลกาวินาศ นอนไปอะไรไปเนี่ยนอนเอ๊ะธรรมดานอนแล้วไม่มีความรู้สึกอย่างนี้แต่ว่าตั้งแต่ สิบสี่เมษาไปเนี่ยเวลานอนมันจะรู้สึกยังไงคุณรู้ไหม
หวงหวง
วงเหวงเปล่าเปลี่ยววิเวกวางเวงหวงเหวง
เออ หมอนข้างช่วยอะไรไม่ได้เออ
อ่า วิเวกวางเวงหวงเหวง
วิเวกวังเวงวิเวงหวง
อ่า อ่าเออ
อืม
เนี่ย คืออะไร
ฮะ
คือ คือมีความเหมือนถูกกักขังถูกนงเหนียวถูก ถูกกำจัดพื้นที่
ออกออกอาวุธไม่ได้ออกอาการไม่ได้ทำอะไรต้องเกรงใจทุกคน
อ่า อ่า อ่า
อ่า
เนี่ย จะมีอาการอย่างนี้อยู่
ฮะ
นะครับที่บ้าน แต่ตัวเอง
กลับโอเคนะ
ตัวเองเนี่ยที่บ้านมาติดตรงนี้แต่ว่าตัวเองไป
นะ
ติดที่หน้าอกว่าอะไรรู้ไหม
ธงชัย
ธงชัย
ทำอะไรก็สำเร็จอ่ะ
ใครแข่งขันก็ชนะหมด
อ่า
ธงชัยแปลว่าการแข่งขันการชิงดีชิงเด่นความอิสระความเป็นไทย
ไม่แน่นะอ่า
อ่า เออหลวงตู่ทำไปล้อเล่นนะ
เออไม่แน่นะเพราะว่าแกติดธงชัยนะ
เออจริงเว้ย เออว่าจริงเว้ยไม่มีส่วนเลาะได้ไม่ได้หรอก
เออคนอื่นเนี่ยไม่ได้บอกไม่ได้ถือธงชัยนะแต่คนเกิดราศีมังกรเนี่ยถือธงชัยไว้กับตัว
อ่า ก็ว่าประมาทหลวงตู่ไม่ได้นะ
ประมาทไม่ได้
เออว่าไม่ได้มีโอกาสอยู่นะ
จริงๆอ่ะตอนนี้ประมาทใครก็ไม่ได้ทั้งนั้น
เออ
อ่าพร้อมแทงกันเสมอ
เออแต่ว่าแต่แต่ว่าไอ้ไอ้นี่ตายแน่
อ่า ใครตาย
ไอ้ภูมิใจไทย
เหรอ
เออตายแน่
อันนี้คุณนี่คุณแฟนชูวิทย์นี่อย่างเงี้ย
อ๋อคิวกับผมเป็นเพื่อนกันอยู่แล้ว
นั่นไงกะแล้วเชียวกะแล้วเชียวอ่าว่าแล้วเรากลับมาราศีมังกร
นะเป็นเพื่อนกันอยู่แล้วนะฮะ อ่า ลืมเลยทีนี้
อ่าราศีมังกรตัวเองติดธงชัย
อ่าติดธงชัย
ฮะ
ก็มีโอกาสที่แข่งขันและชนะ
ครับ
ไปอยู่เรือนการเงิน
ฮะ
มัวแต่หาเงิน
อืม
นะครับ อ่ามัวแต่หาเงินหาทองเขาจะได้เงินนะพูดง่ายนะ
เราได้ไหม
ได้สิหาแล้วได้ด้วยหาแล้วได้ด้วย
อ๋อหาแล้วได้ด้วย
นะ ก็ก็จะคิดแต่เรื่องเงินอย่างเดียวตลอดทั้งปี
ครับ
นะครับตลอดทั้งเดือนนะครับอันนี้ ส่วนเรื่องเกี่ยวกับการงานเขาเนี่ย
ครับ
เนี่ย เรามาดูนะ
ครับ
คุณลองดูที่ว่าวันที่สิบหกพฤษภาดาวการงานเนี่ยอยู่ที่ไหนอยู่แถวนี้ป่ะ
สิบหกพฤษภา
เนี่ยอยู่แถวนี้ป่ะ
สิบหกพฤษภาโอ้
ดีไหมอ่ะ
อยู่แล้วอยู่แล้วอยู่
อยู่นี่ป่ะ ถ้าเกิดอยู่นี่นะ เขานายกตู่กลับมาอีกนะ
หยิบปฏิทินมาเปิด
อ่ะนี่สิบหกพฤษภานี่นะ
หล่นอยู่ข้างล่างหล่นอยู่ข้างล่างดูสิว่าวัน
นี่ เนี่ย
ว่าวันที่สิบหกพฤษภาเป็นยังไง
เนี่ยแม่เวลาพูดเรื่องการเมืองแล้วของมันขึ้นว่ะ
แม่
แม่มันแบบมันแบบมัน
ช่วงนี้ข้อมูลดีๆออกมาเยอะแยะนะอ่าเราชอบเราชอบโซเชียลตรงนี้
อ่า ที่หกพฤษภาเปล่า
สิบหกพฤษภา ผมว่ายังไม่ถึงนะ
ยังวะ
ยังอยู่ราศีมิถุนนะ
ดาวพระศุกร์สิบสี่องศา
อ่า
อังคารเล็งเหนื่อยวะ
อัง
นายกตู่เหนื่อย
ไม่อังคารเป็นมิตรด้วยดิ
เอออังคารเข้ามานี่นะ
อ่า
ใช้คำว่าเหนื่อยลุงตู่เอ้ยเหนื่อยนะ
ไม่เป็นไม่ถูกปกติ
ฮะ
หาเสียงยังไงก็ต้องเหนื่อย
เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยเยอะ
แล้วตอนนี้หาเสียงช่วงเดือนเมษา
แล้วแล้ว
นอกจากเหนื่อยยังร้อนด้วย
เนี่ยเหนื่อยวันที่สิบหกเนี่ยดาวอยู่ตรงนี้
อืม ฮะดาวอยู่แบบนี้
แล้วก็ดาวการงานเป็นอริมา
เป็นอริ
ยากใช้คำว่ายากนะยากแล้วยากที่กลับมาแล้วหลวงตู่เอ้ย
การการเป็นนายกถือว่าเป็นเรื่องยากอยู่แล้วอ๋อ
เออยากแล้วก็ไปนี่แล้วตีโกงกับพระสาวของตัวเองด้วยคู่ข่มขืนด้วย
ถือเป็นเรื่องยาก โอ้โอ้ยการเป็นนายกรัฐมนตรีมันขมขื่นอยู่แล้ว
ยากแล้ว ยากแล้ว ยากแล้วยากแล้วแต่ว่าจันเพ็ญด้วยตรงนี้
นะอ่ะ อ่า
เออเนี่ย อ่ะแต่นี้ก็คือว่า
เพน อุ้ยเดี๋ยวเพนทับมังกรเลยเพนทับเสาเลยนะ
เหรอ
อ่า
เดี๋ยวค่อยว่าอีกทีหนึ่ง
อ่ะเดี๋ยวเราค่อยไปดูส่วนบุคคลกันนะเอากลับมาคนราศีมังกรก่อนไม่เอาลุงตู่แล้ว
อ่ะ อันนี้ อ่า
นะฮะกลับมาราศีมังกร
อ่า เด้
เรื่องการเงินดี
อ่า การเงินดีหาเงินได้เก่ง
ฮะ
แล้วก็อ่าแล้วก็จะไปได้อะไรด้วยเรื่องเงินเนี่ยนะฮะ
ฮะ
จะไปได้ลิขสิทธิ์อะไรสักอย่างเรื่องเกี่ยวกับการเงินด้วยซ้ำไปนะครับไอ้นี้เรื่องเกี่ยวกับอ่าเรื่องเกี่ยวกับการเงินตัวนี้
ครับ คุณลืมทายคำหนึ่ง
อะไร
พอวันที่ยี่สิบสองเนี่ยคนราศีมังกรเนี่ยเขาปฐมเกณฑ์นะ
อ่าวันที่ยี่สิบสอง ก็ยังไม่ถ่ายยังถ่ายไม่หมดไง
อ๋อ อ๋อ
ยังถ่ายไม่หมดยังไม่ได้ไล่ไงยังไม่ไล่
อ่าคือคือคนราศีมังกรเนี่ยพอพอเข้าวันที่ยี่สิบสองปุ๊บเนี่ยเขาปฐมเกณฑ์ทั้งปีนะ
วันที่ อ่า เป็นปฐมเกณฑ์ มันก็มีความอะไรมีความคล้ายๆว่ามี
คนจะชื่นชมชื่นชอบนะ
อ่าเรื่องผู้หลักผู้ใหญ่ดีนายงานดีอะไรดี
อ่า ครับ
นะครับก็ มันยกเว้นแค่เดือนเดียวที่ไม่ดี
ก็เดือนเมษาเท่านั้น
นะก็คือเดือนเมษาเนี่ยที่ไม่ดีนะครับ
พฤษภามาแน่นะอย่างนั้นอ่ะอ่า
อ่า นะฮะแต่ว่า
ติดพิษ
มันโดนพิษอยู่ไง
อืม
นะมันโดนพิษอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณนับไปสิ สามร้อยหกสิบห้าวัน
สามเดือนสามเดือน
เออสามร้อยหกสิบห้าวันหารเก้า
ไม่สามเดือนพ้นพิษ
อ่าสามเดือนนั่น นะก็ไม่ดีไปสามเดือน
อ่า ครับ
นะครับอันนี้ นะเรื่องการเงินเรื่องการงานไม่ดีนะฮะเรื่องการงานนี้ไม่ดี
อ่า ครับ
นะครับอันนี้การงานเป็นอริใช่ไหม
ใช่การงานเป็น
ไอ้ อยู่งี้ก่อนการงานอย่างนี้ก่อน
ครับ
การงานเป็นอะไรเป็นเกษตรแต่ว่ามีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับดาว
การ
คือมีปัญหาอะไร
โลกา
เป็นโลกากับอุบาทนะครับอันนี้เพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ
เรื่องเกี่ยวกับการงานตัวนี้มีปัญหานะครับอันนี้นะฮะอันนี้
ครับ
เรื่องเงินดีอย่างเดียว
เรื่องเงินดี
อ่ะเรื่องเงินดีอย่างเดียวนั้นราศีมังกรนะฮะ
ครับ
นี่แต่ให้รู้เลยนะ
ครับ
นอนไปเป็นไงไปหวั่นหวั่นไปเล่นลับไป นะครับ
หมอหมอนข้างยังไม่หมอนข้างไม่ช่วยหมอนข้างไม่ช่วย
อ่า นะครับ
นะ